ไฟล์ที่เราถ่ายคลิปมันเสียไปเยอะมาก มันตัดต่อไม่ได้ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทดสอบ Memory Card ของแท้กับของปลอม เห็นไหม นี่ อันไหนของแท้ อันไหนของปลอม ใครมองออกบ้างเอ่ย เฉลย ของแท้ก็คือ ฝั่งนี้ ของแท้ อันนี้คือของปลอม วิธีการดูก็คือ สังเกตแรกเลยคือตัวหนังสือ ตัวหนังสือคำว่า SanDisk อ่ะ มันจะลงมาข้างล่างหน่อย มันจะไม่ติดขอบด้านบนนะ แล้วก็สีอ่ะ มันจะอ่อน มันจะออกสีส้ม ส้มเข้มๆ แล้วก็ด้านหลังของของอันแท้อ่ะ มันจะมีหนังสือเขียนอย่างนี้ แนวยาวนะ ของปลอมนะ คำว่า SanDisk อ่ะ ตัวหนังสืออ่ะ มันจะติดด้านบน แล้วตรงเนี้ยจะเป็นสีแดงจัดเลย สีแดงเลยอ่ะ แล้วมันก็จะเขียนเป็นแนวนอนอย่างนี้ เรามาดูตัวอะแดปเตอร์กัน ใครดูออกบ้าง อันไหนของแท้ของปลอม ของแท้ก็คือฝั่งนี้ อันนี้ของปลอม วิธีดูของแท้ของปลอมเหรอที่มันให้มานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาๆ ตัวหนังสือเนี่ยมันจะไม่ได้ขาวสว่าง มันจะออกขาวเทาๆหน่อย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวันเดือนปี นี่เป็นแนวแบบนี้ ของปลอมนะจะไม่มี ตรงเนี้ยจะไม่ใช่จะไม่มีสีเทา นี่ตรงนี้จะไม่มีสีเทาเห็นปะแล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นสีขาวๆ ข้างหลังก็จะไม่มีอะไรเขียนเลย เวลาซื้ออ่ะของปลอมอ่ะจะเกือบเกือบเท่าของจริงเลยนะ สองร้อยห้าสิบหกกิก อันนี้จะแถมจะแถมตัวสิบหกกิกมาด้วย ราคาที่เราซื้อมาก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท ส่วนของแท้ สองร้อยห้าสิบหกกิกเหมือนกัน ราคาที่ซื้อมาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เวลาซื้อให้ซื้อจากร้านช็อปของมันเลย บางร้านมันก็แบบให้ห้าดาวเลยคนซื้อประมาณ สองหมื่น สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะไฟล์มันเสียหายเยอะมาก ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของปลอมใช่ปะ ก็เลยซื้อ แล้วพอบอกแฟนว่าไฟล์มันเสียหายอะ ไฟล์ที่เราถ่ายคลิปมันเสียไปเยอะมาก มันตัดต่อไม่ได้ เขาก็เลยไป search หาข้อมูลให้ว่าแบบดูของแท้กับของปลอมยังไง เขาก็เลยสั่งสั่งหลังจากร้านของ SanDisk มาเลยนะ แล้วก็มาลองเทียบกับของปลอมของที่เรามีอ่ะ ก็คือมันต่างกันมาก มันต่างกันจริงๆ ฉะนั้นก็ดูกันให้ดีๆนะ ราคามันก็เท่าเกือบเท่ากันเลย